คิกบ็อกซิ่งผมเคยต่อยครั้งหนึ่งครับผมเคยต่อยชิงแชมป์ WKN ครับประมาณ2 ปี 3 ปีที่แล้วครับผมก็ได้ชนะมาครับผม แต่ว่าก็นานแล้วผมที่ไม่ได้ต่อย ไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ที่2ครับผมที่ชกคิกบ็อกซิ่งส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าคิกบ็อกซิ่งง่ายกว่ามวยไทยครับผม น่ากลัวน้อยกว่าครับแล้วก็ผมสามารถใช้ระยะได้ง่ายกว่ายังไงมันก็อยู่ที่คู่ชกด้วยครับผมมันไม่ได้อยู่แค่ที่กติกาผมมันปัจจัยมันหลายอย่างครับ ก็คอยเราดูเวทีครับแต่ส่วนตัวผมชอบรู้สึกชอบคิกบ็อกซิ่งครับพี่เขามีดีกว่าผมทุกอย่างครับผมพี่เขาน่าจะเสียเปรียบแค่เรื่องอายุครับผมแล้วก็ส่วนสูงครับสองอย่างครับส่วนอย่างอื่นพี่เขาได้เปรียบหมดอยู่แล้วก็มีหลายอย่างครับผมมีหมัดมีเตะแต่ว่ามันเด่นตรงเข่าเพราะว่ามีอยู่ไฟต์หนึ่งที่น่าจะเป็นไฟต์ที่ดุดันที่สุดที่ผมเคยชกมาครับผมกับพี่กุหลาบดำที่ผมคีบคอตีเข่าไฟต์นั้นผมสนุกสนุกมากจริงๆครับผมแล้วก็แฟนๆน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะจดจำกันหลายๆคนครับผมเห็นผมคีบคอตีเข่าเขาเลยจำภาพนั้นได้อย่างเดียวครับผมเขาแบบว่าไม่ได้จำภาพจากไฟต์อื่น ๆ ที่ผมชกไม่ได้แบบว่าที่ผมต่อยหมัด เคยชนะด้วยการต่อยหมัดมา เคยชนะคะแนนด้วยการแบบว่าต่อยเพราะว่าฝีมือเตะออกแข้งอะไรแบบนี้ เขาจำภาพวันนั้นได้เพราะว่า วันนั้นผมก็จำได้ครับภาพวันนั้นเพราะว่าไฟต์นั้นเป็นไฟต์ที่สนุกสนุกมากจริงๆครับผมแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะลืมครับผมว่าผมเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกไฟต์เปลี่ยนแปลงสไตล์ตัวเองทุกไฟต์ครับก็ไฟต์นี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแน่นอนครับผมก็คอยดูกัน ผมมีไม้เด็ดแน่แน่นอนครับ มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมมากครับผมมันก็แค่เอาเราอาจจะว่าแบบว่าไม่ได้เล่นเชิงเหมือนแบบว่าเล่นเชิงมวยไทย แบบว่าจับโต้ปั้มอะไรแบบนี้ครับผมอาจจะไปแบบลงนวมมากขึ้น แล้วก็เล่นเชิงแต่ว่าแบบว่าแบบสไตล์คิกบ็อกซิ่งมากขึ้นเพราะว่าค่ายผมก็นักชกคิกบ็อกซิ่งล้วนๆอยู่แล้วเพราะว่ามีแต่ต่างชาติครับมีแต่ต่างชาติที่เข้ามาชกมวยไทย แต่อยู่บ้านเขาเขาชกคิกบ็อกซิ่งกันอยู่แล้วปกติเขาไม่ค่อยชกกันหรอกมวยไทย อย่างนักชกรัสเซียหลายๆคน แต่ละคนก็คิกบ็อกซิ่งกันทั้งนั้นครับผมหัวหน้าค่ายผมเชี่ยวชาญทางด้านคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญมวยไทยไปมากกว่าคิกบ็อกซิ่งเลยก็ผมก็ซ้อมอยู่กับหัวหน้าค่ายครับแกก็เป็นคนจับเป้าให้ผมครับเมดี้ซาโตครับก็มีเกมมาแก้ครับผมก็แต่ว่าเกมจะแก้ได้ไม่ได้ ก็อยู่ที่ตัวนักมวย แล้วก็บนเวทีตามสถานการณ์อีกทีนึงครับเอาจริงๆนะครับคิกบ็อกซิ่งนะครับ145ปอนด์ผมคิดว่าตอนนี้นะครับพี่เพชรทนงน่าจะที่หนึ่งของรุ่นครับ ถ้าไม่ติดว่าพี่เขาโดนปลดแชมป์ไป ผมคิดว่าตอนนี้พี่เขาคงเป็นแชมป์อยู่ครับก็สำหรับตัวผมแล้วนะครับเปรียบเสมือนกับว่าผมไปชิงแชมป์ครับอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าชนะเท่านี้ขอชิงจริงเลยนะ
ถ้าก็อยู่ที่ทางรายการนะครับผมถ้าเกิดเขาเสนอให้ผมชิงก็จะรับไว้ครับ มีนักชกชาวญี่ปุ่นอาคิโมโตะหรือเปล่าครับผม ranking อันดับหนึ่งคนจีนครับผมใช่ครับผมสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเอเลียสเอนาชิเก่งเหมือนกันครับผม เก่งเก่งทุกคนเก่งทุกคนจริงๆครับเอเลียสรับมือยากเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า move ขยับอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้จะออกอะไร คาดการณ์ได้ยากครับผมก็ แต่ละคนก็เก่งคนละแบบครับผม แล้วก็ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับผมสำหรับทุกๆคนครับ
ลุ้นมันทุกเวที เดือดทุกคู่ ครบทุกรายการ ด้วยราคามาตรฐาน มวยพักยก มวยเดี่ยว หรือมวยสเต็ป ฝากถอนไวไม่เกิน 1-3 นาทีตามความเป็นจริง เล่นได้จ่ายจริง เหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่